ครับผมสวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับกับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับทำให้ Google Meet ของเรานะครับ ในห้องประชุมของเรานั้นนะครับ สามารถเห็นผู้เข้าร่วมประชุมมากกว่า 100 คนนะครับ ตามรูปภาพที่ได้ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับ ที่ได้แสดงให้ทุกท่านดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ การอบรมหรือการประชุมนะครับ สามารถนะครับ ตั้งค่านะครับให้เห็นผู้เข้าประชุมมากกว่า 100 คนได้นะครับ จะมีวิธีการทำอย่างไร เราไปรับชมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับสิ่งที่เราต้องนะครับเตรียมนะครับก็คือเราต้องไปดาวน์โหลดส่วนเสริมนะครับใน Google Chrome นะครับ ให้เรา search นะครับคำว่า นะครับเรา search คำว่า Google Meet Grid นะครับGoogle Meet Grid View นะครับ ตรงนี้นะครับ ท่าน search คำนี้นะครับจากนั้นกด Enter ครับ จากนั้นนะครับเราเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ Google Meet Grid View นะครับเป็นส่วนเสริมนะครับที่จะมาช่วยนะครับในการจัดการหน้าจอของเรานะครับ ให้เห็นผู้เข้าร่วมประชุมหรือผู้เข้าอบรม ให้นะครับ100 คนนะครับ เราก็กดคำว่าเพิ่มในโคมนะครับเห็นไหมครับปุ่มสีฟ้านะครับ จากนั้นนะครับเราก็คลิกคำว่านะเพิ่มส่วนขยายนะครับ ก็จะสังเกตว่านะครับส่วนขยายตรงนี้นะครับกริดตรงนี้ได้ทำการเพิ่มเข้ามาใน Google Chrome ของเราแล้วนะครับ วิธีการต่อไปนะครับให้เรานะครับทำการนะครับทดสอบนะครับด้วยการสร้างห้องประชุมขึ้นมานะครับ ไปที่ Google Meet นะครับ จากนั้นนะครับ ในที่นี้ผมจะคลิกไปที่ นะครับการสร้างห้องประชุมทันทีนะครับ ขออนุญาตปิดกล้องนะครับ ขออนุญาตปิดกล้องนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตปิดกล้องนะครับ ปิดไมค์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับ ปลั๊กส่วนเสริมที่เราได้ทำการติดตั้งมาเนี่ยนะครับยังไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ทำการเปิดนะครับเราก็คลิกตึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตึงไว้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็คลิกมาตรงนี้นะครับ แล้วเรากดคำว่า enable grid view นะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้นะครับGrid view ได้นะทำงานแล้วนะครับ ตัวเราได้นะครับเด้งลงมาข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้อีกหนึ่ง Account นะครับล็อกอินเข้าไปนะครับ ลองใช้อีกหนึ่ง Account เพื่อทำการล็อกอินเข้าไปนะครับ แล้วมาดูว่านะครับเราจะนะครับเจอหน้าต่างยังไงนะครับ ซึ่งนะครับ ในที่นี้นะครับผมทำการทดสอบนะครับ อาจจะใช้ได้แค่1 Account นะครับ เพราะผมมีอีก1 Account นะครับ รวมเป็น2 Account นะครับที่ล็อกอินเข้าไปนะครับ แต่เวลาที่เราใช้จริง ๆ นะครับ เดี๋ยวจะลองจำลองสถานการณ์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตล็อกอินอีกหนึ่ง Account นะครับ นะครับ ขออนุญาตเข้าร่วมนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อทำการเข้าร่วมแล้วนะครับ นะครับ ก็นะครับตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับตัวเราจะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับต้องมีหลายคนนะครับ เห็นไหมครับว่า Grid View ของเรานะครับ สิ่งที่เราต้องติ๊กนะครับ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะยังไม่ติ๊กตรงนี้นะครับ เราต้องติ๊กนะครับ enable ตรงนี้นะครับ มาหรือยังนะครับ เราต้องติ๊กให้ตรงนี้มันเปิดนะครับ แล้วหุบมาแล้วก็จะเปิดนะครับ ต้องติ๊กคำว่า enable นะครับ Grid View นะครับ การคลิกก็คือนะครับ ตอนนี้เราปิดนะครับ เราหุบเราเปิดมาใหม่มันปิดอยู่นะครับ เราก็คลิกหนึ่งครั้งเปิดแล้วนะครับ เราต้องทำการ enable นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อผู้เข้าประชุมเข้ามานะครับ เยอะๆหลายๆคนนะครับ ภาพก็จะได้ทำการย่อส่วนไปเรื่อยๆนะครับ จนเห็นผู้ประชุมครบนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยการมาเปลี่ยน layout ของเราเนี่ยนะครับ layout ของเราถ้าเป็นแบบเรียงชิดติดกันเนี่ยจะได้สูงสุดอยู่ที่ 49 คนนะครับ เราอาจจะเห็นห้องประชุมไม่ครบนะครับ เราต้องใช้วิธีนี้แทนนะครับ โดยใช้นะครับ Google Meet Grid View นะครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ